สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจสุนทรนครสวรรค์ซื้อขายรถยนต์รถบรรทุกมือสองและทาง YouTube รถบรรทุกมือสองสุนทรนครสวรรค์ครับ วันนี้มีรถบรรทุก 4 ล้อกลางเข้าใหม่ครับเป็นรถบรรทุก 4 ล้อยี่ห้อ Toyota รุ่น DYNA BU61 ครับ รหัสแชสซี BU61 รหัสเครื่องยนต์ 11B 90 แรงม้าครับรถห้างแท้ครับจดทะเบียนป้ายเล็กไม่ติดเวลา สีสันเต็มครับภายในอุปกรณ์ครบ กระบะบรรทุกช่วงยาว 3 เมตรครับเปิดได้ 3 ด้าน เครื่องเกียร์สมบูรณ์ครับช่วงล่างใหญ่แหนบหน้าหลังเพลาลอยครับ บรรทุกหนักได้สบายครับรถขับดีวิ่งดีครับใช้งานปกติเอกสารเล่มทะเบียนพร้อมหากเพื่อนๆกำลังมองหารถบรรทุก4ล้อกลางรถใช้งานราคาประหยัดคันนี้ขายในราคา 149,000 บาท 149,000 บาท สามารถโอนย้ายได้ทุกจังหวัดครับสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 0848211158 0848211158 หรือนัดหมายดูรถได้ที่อำเภอลาดยาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ